วัสดีครับวันนี้เราเล่นเกมบ่อยนะทนี้ไม่ได้อยู่ในเลอบอกนะยังไม่ได้เปิดเลบอกเมื่อกี้มันจะอ่านเลอบอกอะไรแต่มันแน่น,นอนคนระับคิดคนนี้ไม่ไหว่แล้วคือมันกำลังหาคนนี้ที่น,นา่าสนใจครับแล้วก็ดึงดูดคนนะมนก็มไม่รู้อะไรไม่รู้จะเอาอะไรอแบบรถถังอะไรนั่น,นะนะแหละมจะเอาอะไรก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เรงสังคลิปก็เออดี๋ยวอัดวันเดอร์ก่อนแล้วก็น่าจะอัดแบบรถถังไม่ไม่ไม่ก็แบบตกปลาแล้วคน เดี๋ยวคิดดูกันไม่คลิปนี้ครับทำอะไรครับเราก็จะทำแบบหรือว่าทำอะไรมีแบบเล่นหาอะไรทำกุ้งข้าวนะครับนี่ครับอ,อ่สอนเล่นละกันคลิปนี้เราจะทำอะไรละโอเควิธีเล่นนะครับอันดับแรกโหลดไอเกมมาก่อนโหลดวันเดอร์มาก่อนนะแล้วก็ตั้งชื่อตั้งรหัสบาบาบารอะไรให้เรียบร้อยเข้ามาปุ๊บเราก็จะมันให้เลือกประเทศหรืเลือกรถใช่ปะ มันมาให้เลือกสายก่อนเลย่ะน,น่าจะให้เลือกรถถังหรือเครื่องบินก่อนให้เลือกรถถังทุกคนแล้วก็เลือกประเทศเยอรมันนะอย่ามาเลือกประเทศอื่นนะประเทศอื่นรถถังกลางแล่เครื่องบินนี่ก็เอาอเมริกาไปโอเคไปอัับแรกเข้ามาปุ๊บมันก็จะมี daily reward แล้วมันก็จะมีอันนี้ให้เป็นบูทเงินบูทเออค่ารีเสิร์ชต,ตรงนี้เข้ามาปุ๊บอันดับแรกครับถ้าเล่นรถถังให้เลือกเยอรมันเลยกดรีเสิร c h แล้วก็มันน่าจะมีโทรเลียอยู่ว่าปิดโทรเรียไปก่อนก็นได้มาปุ๊บผมไม่รู้เริ่มอ,อย่างตงไหนอันดับแรกมันจะมีห้าสายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอออันนี้เป็นรถถังที่แบบขับเร็วครับไลท์แท้งอันนี้เป็นมีเดียร์แทบบ้รถถังปกตินะแต่มันก็มีเฮฟวี่แท้งปักบ,บนไปด้วยอันนี้เป็นสายของมีเดียมครับก็จะไป็รถถังที่แบบมีเดียมน้องสายเลยอันนี้ปัปนกันไปอันนี้เป็น ท้าของรถต่อตา้านคือบิน AA นั่นแหละแล้วก็อันนี้เป็นแดงเดสทรอ y ยเออร์นะครับยิงทีที่แตกครับคันนี้ไปใสยย่ไงแต่ถ้าอยากเล่นแฮงเดสเรอยเออร์ไปเล่นลเอไปเล่นลัสเซียดีกว่าอยากเล่นแดงเดสทรอยเออร์เนี่ยสองคันเนี้ยมูลหังซูทั้งหลายอะ่ะหนึ่งระคูดหมดใช่รนะับ เข้าเรื่องกันต่อที่เยอรมันมันแ,แรกเริ่มมามันจะมีทั้งหมด5สายให้เลือกสายนี้ครับสายที่2นับจากฝั่งซ้ายอันนี้เลยรงมาปุ๊บนี่สายนี้นะตรงนี้มันจะมีไทเกอร์นะสายนี้ปุ๊บให้วิเคราะห์แล้ง1จนถึงแล้ง3ไอนน้บอกเลยถึงแร้ง3แล้วตอนแล้ง4ให้เปลี่ยนมาเล่นสายกลางครับแล้วก็ยาวเลยเพราะว่าไอ้ตรงปลายๆของอันนี้นมันไม่ค่อยโหดหรือว่าจะปลดล็อก อันนี้ให้หมดก่อนไทเกอร์ Tiger E ีแล้วก็มาต่อถึงไทเกอร์สองเฮดก็ได้แล้วก็มาต่อตรงมาต่อตรงเลบเพิร์หนึ่งก็ได้แต่แน,นะนำอย่าเอาคันนี้นะเอาให้เอาคันนี้เลยนะก็คืออย่างเงี้ยแนะนําก็คือตรงมาปุ๊บถึงไทเกอร์ีแล้วก็ปลดล็อกถึงไทเกอร์สองเฮดแล้วก็เปลี่ยนมาไลน์กลางครับแล้วก็ถึงล่างสุดเลยนะแล้วก็ต่อไปครับเมื่อเรากดรถถังสักคันหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีแบบอันนี้บอกใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นการหมุนของป้อมครับตอนแรกคือลนเดอรลชันสปีดก็คือแบบหมุนอะเมาส์ไปเมาส์มาก็หมุนตามอะไรเงี้ยอันนี้ก็หัวโม้ไม่รู้แปลว่าอะไรเกาะหน้าหรือเปล่าอันนี้เกาะป้อมอ,อ,อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วอ,อันนี้คือคนทั้งหมดในรถถังครับมีห้าคนมีไดเวอร์มาชีนกันเนอร์กันเนอร์เอ,อ่อโหลดเดอร์แล้วก็คอมมานเดอร์ เอ,อคนคนนี้ย่าปวดหลังหน้าดูนะเหมนก้มตลอดเลยดูฝั่งข้าง,างๆอะไรมาเนี่ยทำไมอันนี้กระสุนมันลงไปเยอะจังวะโอเคประมาณต่อมาเรามาเล่นสักตาหนึ่งครับในนี้ไม่มีพารกกินแนะ้วสอนเล่นอย่างเดียวเลย ถาจ,จะสอนเล่นได้ไม่ดีก็ขอใชยด้วยทุกคนเรามาโหลดคนระับเราไม่มาโหลดองกำลังหาห้องครับต้องคิดว่ามันรอนานทำไมมันดูระรบ,บหลังบ้านในกันก,กดตรง S A นะทุกคนก็จะเจอกับเอ,อ่อแบบว่ากดหาห้องอยู่ตรงไหนกันแลงหนึ่งก็เป็นมูตถังเริ่มต้นนะฮะัหล่งสองก็ขยับขึ้นลงขึ้นไปนิดนึงสามก็พวกไครเกอร์อะไรอย่างนี้แล้สุดท้ายก็พวก มันไม่ค่อยเป็นคนเล่นงานมันตันแล้วมันก็เบื่อเบืยร์แล้วเนี่ยคนยเขาจะอยู่ประมาณแรงอนะไเนี่ยไม่แน่ใจแรงอะไรวีไอไออ่ะห้าเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าเจ็ดหรือแปดไม่แน่ใจน่าจะเจ็ดแหละเพราะหนึ่งเพราะห้าเพราะวีมันคือห้าใช่ไหมแล้วหนึ่งขีดอ่ะมันจะเท่ากับหนึ่งขีดมันเท่ากับหน okay. ึ่งโอเคอธิบายเรื่องแผนที่ครับเอเวลาเล่นเนี่ยเราจะมันจะบังคับให้เราอยู่สีฟ้านะซึ่ง ด่านที่ดีที่สุดในการเล่นก็คือที่มันมียึดจุดจุดเดียวนะทุกคนมันก็จุดเกิดจุดเดียวถ้ามีสองอันเนี้ยคือมันเป็นด่านที่ดีมากเราไ,ได้เปรียบแล้วทุกคนเพราะว่าเราถังเยอรมันอะไรเงี้ยแต่ก็คือมันไม่เปรี่ยบตรงที่เราสามารถถังเยอรมันเนี้ยจะมีความสามารถในการเกาะมันจะหนาในช่วงเริ่มตน้นแล้วก็ช่วงแบบไปกลางๆก,ก็พอได้อยู่มีความสามารถในหน้านี้ซึ่งเราสามารถอยู่ไฮกาวแล้วก็จัดการแล้วก็ซ่มไปหมดเลยผมเดาว่าตรงนี้อาจจะเป็นตรงนี้เป็นภูเขานะ ตรงนี้ก็เป็นแอ่งน้ําแอ่งลงไปอ่ะเป็นแบบกระทะทุกคนแล้วนี่ก็ขึ้นมาถ้ารถถังอเมริกานะรถถังเยอรมันชนะได้ชิวๆยกเว้นไอพวกอเมริกามันู้ยิงแล้วก็ถ้าทุกคนเจอรถถัง su ของโซเวียตนะทุกคนให้นำให้แอบให้เร็วที่สุดเพราะว่ารถถังนั้นวันช็อตนะครับดูยิงทีที่แตกเลยแกแหละ su อะไรสักอย่างแหละแล้วก็ เอ่อ C H I H A อะไรเงี้ชยช้หาอะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่าใครนะฮะมันเปนสือเนี่ยซูอย่างเงี้ยให้หนีเลยแต่เพื่อนเราเราะเช่มันเพื่อนเราจะเป็นสีฟ้ากับสีเขียวสีเขียวคือสกอตของเรานะแล้วก็สีแดงก็จะเป็นศัตรูนะสีแดงถ้ามันเป็นรูปแบบรูปกล้องก็คือเราสองกล้องอยู่วิธีสองกล้องครับกดตัว B ในโทรศัพท์มันมีนะทุกคนในเกมนี้ แต่พยายามหาแล้วกันในเพทสตมีไหมแอปแอปสตก็น่าจะมีะเจอถังก็กดกล้องนะครับ้องก็เลื่อนตรงเมาส์กลางทุกคนมีเมาส์เมาส์ซ้ายเลฟไลท์แล้วก็เมาส์กลางครับที่มันเอาไว้เลื่อนนะแล้วพวกนี้เจอรถถังหาหาอไอ้ตรงยิงได้ด้ไดตรงตร้ได้ครับพยายามให้มันเป็นสีเขียวแล้วก็ยิงนะ แล้วก็อย่าลืมวิจัยพวกกระสุนอะไรพวกนี้ด้วยกระสุนจะก่อนแล้วเขาไม่ค่อยใช้กันทุกคนก็โอ้ยิงมาละเราก็ยิงขู่ไปไหนก็ได้พยายามอย่าเปิดตำแหน่งของศัตรูครับเพราะว่ามันจะย่าในการเล่นศัตรูสามารถเห็นตำแหน่งเราและสามารถจัดการเราได้ที28นี่ก็ระวังแล้วก็ที50ด้วยก็ระวังไว้ด้วยนะรถถังนี้มีประมาณดีเี้าไ,ไหร่ระวังรถถังเร็วด้วยนะครับถังเรืออาจจะมาตุยตุนเราเมื่อไหร่ก็ได้ ตรงกลางนี่เดือดมากครับผมถอยก่อนดีกว่าถ้าผมอ้อมไปได้คือจบเลยผมต้องมาตรงนี้ให้ได้มันอยู่ไฮกาวครับถ้าเราแอบไปได้มันมันจะไม่เห็นเราโอ้โหเรียบร้อยครับถ้าเราถังขนหนยิงแล้วก็พยายามหลอยคันนั้นนะคะเพราะคันนั้นมันโหลดกระสุนอยู่แล้วก็พยายามรู้ตัตูด้วยนะว่ารถถังของตูอันไหนโหลดเ็วนะเราอ้อมมาได้ครับ ต้องอวยพรให้ศัตรูมันไม่เห็นเราโอเคมันน่าจะเห็นผมเลือกผมไม่ได้เอารถถังทนนี่มันมีไอ้ไอ้นี่มาที่อัอออนนี้ครับเอออะไรวะอ๋อนี่ครับนี่ครับผีแปะนะครับระวังด้วยครับผมจะกดตรงกลางผมมีไอ้ไอ้ที่ทิ้งระเบิดละนะครับกดเบอร์ห้าไปจำหน้าไปอยู่แถวๆนี้ เกมกมดละ Call for a Utility Style อะไรสักอย่างต้องแนวหลังๆห,หน่อยวอนนี้โอเคไปละก็มานนี้ละคนรบบวันเดอไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรเยอะแยะเลยนอกจากขับยิงตุ้มตุ้ม,ม,มวิจัยแล้วถังใหม่ ไปไกลต่อไปเรื่อยจบเกมอืมนั่นแหละหมือนเดิมมันมีอะไรเยอะๆมันมีอะไรซับซ้อนนะนอกจากมันจะมีอัปเดตแล้วมันซับซ้อนอย่างเช่นควีดที่แบบโคตรยานกะเกมนี้แบทแบททั้พาร์ตมันขึ้นยากมากเลยนะทุกคนบทั้พาร์ตอ่ะมันแก่ของฟรีก็จริงขึ้นโคตรยากอาวีมันยังขึ้นง่ายกว่าเลยอาร์วีผมว่าขึ้นยาก,กานะคอนเดอร์ยากกว่าแบเดั้าร์ตอ่ะนะครับให้มันสีเขียวแล้วก็ยิงได้เลยเ,ลยเอ้ะปคำว่าไ ติดบุหลีลู่มันจะหลบทำไมวะหยุดเอาใตา้สติงสิยิงไม่โดนวะมันสีเขียวไม่ใช่เหรอโดนแล้วกระสุนก็แตกแล้วไหนบอกมันเป็นสีเขียวเกมเกมกากนี่เรา,า,าเริ่มต้นไม้พางตัวครับมันไม่ทางตัวแล้วหน,นีแล้วบ๊ายบายโอ้ที28เอาที28ก่อนตรงนี่ได้ตรงไม่ได้ โดนมันไม่ต้องโดนก็ได้นะแบบเนี้ยอะไรรถถังติดอะไรเนี่ยโดนโดนระดมโดนลุมยิงหมดแล้วอะไรบีตี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรละแอกแล้วกรบตันถ้าใครก็ได้ขึ้นมาเลยอยู่ไฮกาดีกว่าทุกคนปลอดภัยกว่ามันไม่ปลอดภัยเราเป็นเป้าเป้าที่ทำให้เรายิงรถถังศัตรูแล้วรถถังมันก็พัง มันอยู่ประมาณตรงนี้เราผมกดอร์เรบิตี้ไปละถ้ามองไม่เห็นก็ใช้กล้องก็ได้ครับกล้องสองลางไกลเฮ้ยดีเลยคนเล่นมิกาด้วยมองไม่เห็นนะอยู่ไกลเกินอ๋ออยู่นี่เจอละมันน่าจะขึ้นมาตรงนี้ป่ะอ่าจริงเลยอ๋อโอเคเอาข้อนี้กันโหโหโหไอชื่อโลุดังงแล้วเดี๋ยวมันไม่เคยดี โคดไก่เล่นตรงนี้เปล่าโอ้ออยื่นถางแปลกมากครับอัน,นี้สามีครับเล่นได้มองไม่เห็นอีกแล้วอ๋อเจอเจอเจอป้อมไม่โดนเฮ้ยต,ต,ต,ตัวนี้เข้าได้นะไกลคือเราเราเลงมันไม่ได้เพราะเราอยู่ไกลเือหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไม่รู้ต,ต่างอะไรวะแอบแอบก้นเนีย่ยผมไม่มีผมกดอารีบิตี้ไปแล้วด้วยนี่ตร่นี้ได้ตรงนีน้เขาได้เขาได้เขาได้ไม่โดนหรอกเกมกากเราเล่นกากไม่ไม่ไม่เกมกาก์ดใช่ใช่ใช่นี่บางคนจะได้แล้วนะเนี่ยเกมไม่ให้อ่ะไม่เห็นเราเนาะจริง โดนเข่าจริงจริงมันไปก่อนว้าถอยละกดจีดิจีทำไมไม่กดจีไม่ได้อ๋อใส่กล้องอยู่โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหสี่สิบปีกดมาแรงพุ่งันเหรออ้าวแม่ อะไรวะทางนี้ใครเห็นเลยเมื่อสามปีก็ไปมีอะไรพิจิตร์เยอะๆเฮ้ยชนะได้นะจะขับเครื่องบินไหมจะขับเครื่องบินไม่ทันข้ามมันเราะมันลงแถวๆนั้นมาเยอะแยู่ปหมดเดี๋ยวยนะจะกดเอลิบิตร์ไปม,ม,มันไม่ใช่เอลิบิตี้ผมชอบเรียกว่าเอลิบิตี้เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกมันว่า,าอะไรเพราะผมอังกฤษไม่เก่งมันชื่ออะไรนะ อัธิล i ัธเรตีอ i ธเรตีอัลิบิตีขอละเรื่องกันเลยอัลิบิตีความสามารถ ch etti, อัธเรตีเออบินใหญ่มึงคนละเรื่องกันเลยโอเคมันขอบคุณที่จะปลอดให้อยู่ตรงนี้นะจับไ้อยู่ตรงหลังถนนใหญ่โอเคแสดงอันตรงนี้ตายแสดงว่าแถวนี้นมีหุ่นคนประมาณหลังๆเลยแล้วกันนี่ตรงนี้ตรงนี้ ถึงจะกดแบบการให้มันอยู่ไกลๆแล้วจะได้สูงยิงผมไม่เอาล re. ็อกอะเต็มเลยโอ้โหดีนะกดไว้หลังๆเราือจะได้แบบสูงยิงเอ่อไอเอไอไอไอติกเอันเนี้ยเขาไม่ค่อยเอาไว้โจมตีศัตรูนะเขาเอาไว้แบบเอาไว้ไล่อะทีนี้ผมคิดคืออย่างนี้แต่คนอื่นผมไม่รู้ทีนี้ผมคิดก็คือเอาไว้ไล่ศัตรูให้มันออกมาจากตรงนั้นแหละ ให้มันถอยหลังหรือว่าให้มันดินหนามาแล้วเราก็ยิงมันได้อะไรอย่างนี้ผมคิดว่าเขาใช้แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงเอ้จะยิงมันก่อนอเอา้าอ้าวดีดีว่ะเออดาดหนึ่งมันจะใช้รถถังได้สามอะไรทุกคนนีน่ผมใช้หมดไปดแล้วแล้วรอตัดต่อครับ ระหว่างโหลดมันก็จะมีหน้าปกส,สวยๆแบบนี้ให้นะครับรอแป๊บนะครับทุกคนโอเคถ้ายังไม่เสร็จมันก็ยังไม่บอกอะไรมากนะก็าจะประมาณมานี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแอบชอบให้ช่องผมและช่องเพื่อนของทุกคนเลยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยสส่แอบชอบด้วยนะเด็ไปละเอาทษมาก